ตอนที่ 20 สวดถอนค่ายกล ปีศาจคางคกพลันเอ่ยปากถามว่าเจ้าไม่ใช่คนสำนักกระบี่มรกตเจ้ามาจากไหน มายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ทำไม ประหยัดตอบว่าข้ามาจากโลกอื่นแต่เมื่อเจอเรื่องอยุติธรรมจึงยื่นมือเข้าช่วยเหลือสำนักกระบี่สวรรค์ พวกเจ้าอยู่เฉยๆไม่เป็นหรืออย่างไรเที่ยวรุกรานก่อสงครามทำร้ายผู้อื่น ทำไมไม่อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ปีศาจคางคกกล่าวว่าพวกเรามีความแค้นกันมาเนิ่นนานนับพันปีเจ้าเป็นคนโลกอื่นย่อมไม่รู้เรื่องของพวกเรา ทางที่ดีเจ้าอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะเอาชีวิตมาทิ้งเสียควรกลับโลกของเจ้า ประหยัดหัวเราะพร้อมกล่าวว่าลำพังเพียงเจ้าน่ะหรือที่จะขับไล่และสังหารข้า ฝีมือพวกเราเท่าเทียมกันและถ้าข้าสู้พวกเจ้าไม่ได้ หากคิดจะหนีพวกเจ้าย่อมไม่มีทางทำอะไรกับข้าได้ จำข้าไว้ข้าชื่อประหยัดมาจากดาวที่เรียกว่าโลก ข้าเป็นเพียงคนเล็กๆในโลกนั้นถ้าอาจารย์ของข้ามหาสมปองเข้ามาที่โลกนี้เพียงแค่นิ้วเดียวของท่านดีดออกไป สำนักปีศาจของเจ้าคงล่มสลายแล้ว ปีศาจคางคกได้ยินเช่นนั้นก็กล่าวเสียงเกรี้ยวกราดกว่า เมื่อเจ้าแสหาเรื่องเองข้าก็จะไม่ไว้หน้าเจ้าอีก เจ้าออกจากค่ายกลมาเมื่อไหร่เจ้าตาย ประหยัดไม่ได้กล่าวอะไรอีกขี่กระบี่บินลอยตัวกลับเข้าไปยังห้องโถงของสำนัก ขณะที่เจ้าสำนักอี้เซียวและระดับอาวุโสของสำนักรวมทั้งมนตรากำลังฟังรายงานของศิษย์ที่หนีกลับมาด้วยสีหน้ากังวล เมื่อเหล่าอาวุโสได้ฟังรายงานต่างพากันเคร่งเครียดครุ่นคิดหาทางออกหาทางไหนก็ยังคิดไม่ตกเพราะถูกสำนักปีศาจล้อมไว้ทุกด้าน วมนตราเห็นเช่นนั้นก็นำเสนอแนวคิดต่อสู้แบบเวียดนามคือ เองตีข้ามุดเองหยุดข้าอย่าเองแย่ข้าตามพร้อมอธิบายว่าเราจะปล่อยให้พวกปีศาจล้อมสำนักต่อไประยะยาวคงไม่ดีแน่ เราควรส่งกำลังไปซุ่มโจมตีสำนักของมันถ้ามันได้รับความเสียหายมากๆอาจจะล่าถอยกลับไปได้เราควรส่งมือดีของเรากลุ่มหนึ่งออกไปซุ่มโจมตีพวกมันบ้างและหาทางชิงเสบียงของพวกมันเป็นการหาเสบียงได้อีกวิธีหนึ่ง ส่วนข้ากับประหยัดจะบุกเข้าไปโจมตีฐานทัพของพวกมันเพื่อให้เกิดความสับสน ถ้าใช้วิธีนี้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่พวกมันบ่อยๆ มันก็คงรับมือพวกเราไม่ถูกเหมือนกัน เจ้าสำนักพอได้ยินเช่นนั้นอดรู้สึกเป็นห่วงมนตรากับประหยัดไม่ได้เพราะการบุกโจมตีค่ายสำนักปีศาจนั้นมีความเสี่ยงสูง อีกทั้งเซียนทั้ง10ของสำนักปีศาจแต่ละคนฝีมือไม่ด้อยไปกว่าปีศาจเมฆาอัคคี เจ้าทั้งสองคนบุกเข้าไปอาจจะได้รับอันตราย ประหยัดตอบว่าถ้าเราสองคนไปลงมือเราจะใช้การเคลื่อนไหวเร็วและโจมตีอย่างรุนแรงเชื่อว่าพวกมันคงทำอะไรกับเราสองคนไม่ได้ โจมตีให้มันเกิดความเสียหายให้มากที่สุด เจ้าสำนักกล่าวว่าค่ายกลสำนักปีศาจค่อนข้างแข็งแกร่งจะโจมตีให้มันเกิดความเสียหายได้อย่างไร มนตราตอบว่าจากที่ข้าสังเกตดูค่ายกลของสำนักปีศาจน่าจะเกิดขึ้นจากมนต์ดำข้ามีวิธีถอนค่ายกลด้วยการสวดถอนโดยใช้คาถาอิติปิโสถอยหลังต่อให้ค่ายกลแข็งแรงเพียงใดน่าจะไม่สามารถต้านทานมนต์อิติปิโสถอยหลังของข้าได้ พรุ่งนี้ข้ากับประหยัดจะบุกโจมตีสำนักปีศาจส่วนพวกท่านให้ส่งกองกำลังฝีมือดีไปตีแย่งชิงเสบียงของพวกปีศาจตั้งเป็นกองกำลังเคลื่อนที่เร็วสัก3กองกองละ20คนโดยมีเซียน3ท่านเป็นหัวหน้าของแต่ละกองเชื่อว่าพอจะหาเสบียงได้ในยามที่มันสับสนกันอยู่ กองกำลังที่ออกไปให้ใช้การเคลื่อนที่เร็วอย่าเน้นการปะทะเมื่อเจอศัตรูให้รีบหนีเพราะจากการที่ดูการตั้งกองกำลังล้อมสำนักของเราพรรคปีศาจน่าจะจัดเป็นกองกำลังกลุ่มใหญ่เพียงกลุ่มเดียวตระเวนไปรอบๆภูเขาขณะที่เราออกไป3กลุ่มกองกำลังที่เจอศัตรูก็ใช้วิธีหลอกล่อสู้พลางถอยพลางเพื่อให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุดเชื่อว่าเมื่อมันถูกโจมตีหลายทางแบบนี้คงเกิดความสับสน เมื่อกลับมาถึงที่พักประหยัดถามมนตราว่าการที่เราไปโจมตีเพียง2คนจะทำอย่างไรให้ค่ายของพรรคปีศาจเสียหายอย่างรุนแรงมนตราตอบว่า เมื่อเราสวดถอนค่ายกลของมันแล้วให้ใช้ธนูมือเมื่อยิงออกไปพร้อมเพ่งเตโชกสิณหรือกสิณไฟเข้าไปยังลูกธนูให้กลายเป็นธนูไฟเมื่อธนูไฟยิงไปที่ค่ายของมันก็จะเกิดไฟลุกไหม้โดยเราจะเน้นโจมตีไปที่ค่ายใหญ่ค่ายเก็บเสบียงและค่ายเก็บอาวุธถ้าทำครั้งนี้ได้ผลตามแผนข้าเชื่อว่ากว่าพวกมันจะตั้งตัวได้คงใช้เวลาอีกนานพูดเสร็จมนตราได้ให้ประหยัดทดลองยิงธนูไฟดูโดยขณะยิงธนูให้เพิ่มคำบริกรรมในใจว่าเตโชคสินังทำเพียงไม่กี่ครั้งเขาก็สามารถทำธนูไฟได้อย่างเชี่ยวชาญ